ค่ะสวัสดีค่ะ จากร้าน Marine Water Supply นะคะ วันนี้นะคะทางร้านจะมารีวิวตัว 3M Countertop ค่ะ รุ่นนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นรุ่นที่คล้ายๆกับตัวของ 3M DIY นะคะ เพียงแต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่ต้องเอาไปติดที่ผนังนะคะ แล้วก็ วางบนพื้น top countertop หรือบนพื้นซิงค์ได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าเวลาเราเปิดกล่องออกมาเนี่ย มันจะมีอะไรมาให้บ้างนะคะ ในกล่องนะคะก็จะมี คู่มือค่ะ อย่างแรก คู่มือนะคะ ก็จะบอกว่าเป็นการติดตั้งยังไง วิธีการรักษาคำเตือน วิธีการเปลี่ยนไส้กรองนะคะ ต่างๆ แล้วก็มี NSF นะคะ ใบรับรองว่ารุ่นนี้นะคะ โมเดลนี้เนี่ยได้ NSF ผ่านมาตรฐานของ NSF แล้วค่ะ แล้วก็มีอุปกรณ์ในถุงอุปกรณ์ จะมีสายน้ำเข้านะคะ 1 เส้น แล้วก็หัววาล์วต่อ นะคะพร้อมอะแดปเตอร์ หัววาล์วจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นหัววาล์วที่อันเนี้ยต่อสายน้ำเข้า แล้วก็อันนี้ตรงนี้เราจะไปต่อกับหัวก๊อกนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวเปิดปิดนะคะ นี่ นี่มาดูนะคะ ขนาดของเครื่องนะคะ ขอเอดูโพยนิดนึง จะสูง 36 เซนนะคะ กว้าง 19 เซนนะคะ แล้วก็อัตราการกรองนะคะ จะอยู่ที่ 2,800 ลิตรนะคะ หมายถึงว่าอัตราการกรองของไส้กรองเนี่ย 1 ไส้นะคะ ใช้ได้ 2,800 ลิตร หรือเปลี่ยนทุก 1 ปีนะคะ อัตราการไหลอยู่ที่ประมาณ 2 ลิตรถึงต่อนาที ทั้งนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับ ความแรงของน้ำของลูกค้านะคะ วิธีการเปลี่ยนไส้ อันนี้คือเครื่องเขาจะมาแบบนี้เลยนะคะ ให้ดูตัวเครื่องด้านข้างตรงนี้เนี่ยจะเป็นรูที่เสียบสายน้ำเข้านะคะ แล้วก็น้ำออกเนี่ยจะอยู่ที่ตรงนี้ อันนี้คือไส้กรองที่มากับชุดจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เขาจะใส่มาให้อยู่แล้วพร้อมใช้ อาจจะลองถอดให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวหัว และอันนี้คือเป็น ไส้ข้างในที่ใส่ เวลาใส่ปุ๊บเราก็แค่หมุนเข้าไปแค่นี้ค่ะ แค่นี้คือได้แล้วถอดกับเข้า ก็คือลูกค้าเนี่ยสามารถดูแลเครื่องกรองน้ำเปลี่ยนไส้ได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ ไม่ต้องใช้ช่าง และรุ่นนี้ก็คือไม่มีการเจาะ ไม่ต้องเจาะผนัง ไม่ต้อง วุ่นวาย สามารถติดตั้งได้เองง่ายมาก แล้วก็มีฝาครอบดู สวยงามด้วย ให้ดูไกลๆ นะคะถ้าเวลาติดออกมาแล้ว จะให้ดู อันนี้ขออนุญาตโชว์ที่กล่องนะคะตัวเนี้ยหัวก๊อกตรงนี้เนี่ยเราจะไปเสียบกับ ก๊อกซิงค์ของเราอะนะคะแล้วก็ต่อสายปุ๊บเข้ามาเสียบกับด้านข้างของตัวเครื่อง ซึ่งก็คือตรงนี้ นะคะ แล้วเวลาเราจะเปิดน้ำใช้เนี่ยเราก็จะหมุนที่วาล์ว ตรงนี้นะคะเป็นการเลือกว่าเราจะให้นะจะใช้น้ำธรรมดาใช้ล้างจานทั่วไปล้างกระดอกทางนี้ถ้าบิดหมุนปุ๊บ น้ำออก น้ำเข้าเครื่องนะคะก็จะคือจะมาออกที่ก๊อกตัวนี้ก็จะกลายเป็นน้ำกรองน้ำดื่มนะคะตัวนี้เนี่ยการอัตราการกรองบอกไปแล้วความละเอียดนะคะประสิทธิภาพอยู่ที่ 0.5 ไมครอนนะคะสามารถกรองกลิ่นสีคลอรีนแล้วก็สารประกอบอินทรีย์ระเหยง่ายตะกั่วสารประหลอดกรองเชื้อโรคได้ 99.9% นะคะเป็นพวกเชื้อโปรโตซัวซีสที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคท้องร่วงท้องเสียเนี่ยได้นะคะแล้วก็ได้ NSF 42 นะคะรับรองคุณภาพน้ำที่ผ่านเครื่องกรองว่าสามารถลดฝุ่นผงตะกอนคลอรีน กลิ่นและรสชาติได้แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เขาได้ก็คือ NSF 53 นะคะรองรับคุณภาพของน้ำที่ผ่านเครื่องกรองที่เหมาะสมสำหรับการดื่มไม่มีสิ่งสกปรกสารเคมีและเชื้อโรคเจือปนนะคะ แล้วก็มาตรฐานสากลตัวหนึ่งที่ได้ก็คือเป็นของ FDA USA นะคะ ซึ่งบอกว่าวัสดุที่ใช้ผลิตเนี่ยผ่านมาตรฐานความปลอดภัยขององค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกาค่ะซึ่งเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็เท่ากับว่าปลอดภัยนะคะดื่มได้เลยคือบางคนอาจจะสงสัยว่ามันมีแค่ไส้กรองเดียวเนี่ย คือมันสะอาดหรอมันดีหรือเปล่า นะคะซึ่งการรับรองตัวนี้เนี่ย NSF 4253 แล้วก็ของ FDA USA เนี่ยก็มาตรฐาน ที่บ่งบอกได้แล้วนะคะว่าสามารถกรองแล้วก็ดื่มได้เลยโดยที่ปลอดภัยแล้วก็ไม่ต้องต้มซ้ำด้วยค่ะ ถ้าสนใจนะคะตัวนี้ก็คือ add ไลน์ทางร้านเข้ามาสอบถามได้นะคะมีราคาพิเศษนะคะตัวนี้เนี่ยรับประกัน1ปี โอเคค่ะอันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะแต่ว่า เดี๋ยวเอจะแปะลิงก์ การติดตั้งเอาไว้ให้ข้างล่างด้วยนะคะเผื่อใครอยากรู้ว่าเอามาติดตั้งได้ง่ายแค่ไหนง่ายจริงเปล่าโอเคค่ะครั้งหน้านะคะเดี๋ยวจะมารีวิวของ 3M ตัวอื่นๆให้ได้ชมกันอีกนะคะสำหรับคลิปวันนี้ขอจบแค่นี้ก่อนค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ